เอาไปต่อครับหายใจไม่ทั่วท้องเลยจังหวะนี้นะครับมามียาธาตุตาล <laughs> ยาธาตุน้ำขาวไหมตากระต่ายบิน มีไหมกูจะบินแล้วแอดพาราเนี้ยสองร้อยเอาไปครับพี่ขอกล่องนี้แล้วกัน สองร้อยบาทมาดูกันครับ มา สองร้อยรายการนี้ไปต่อกับพี่สองร้อยแล้วก็สองร้อยเนื้อเงินหน้าทองคำมาไหมอุ้ยปิดแน่นมาอย่างนี้ โอ้โหนวะหน้ากากเงินหน้าและหลังงับจังหวะนี้บิดละห้าสิบครับพี่ชาย โอ้โห โอ้โห นวะหน้ากากเงินหน้าและหลังครับพี่ต้อมสี่ร้อย สี่ร้อยบาทพี่ต้อมมากับหมายเลขโค้ด หกอะไรตองหกไหมหกหรือเปล่าหกสองสี่โอ้โหออกเลขคู่หมดเลย สี่ร้อยบาทพี่ต้อมครับ ไปกันต่อกับพี่ไม่ถึง สองพัน ดีใจด้วย นวะหน้ากากเงินหน้าและหลังครับรายการนี้บิดละห้าสิบครับนำพี่ต้อมสี่ร้อยบิดละห้าสิบพี่บิดละห้าสิบขอต่อไปสี่ร้อยห้าสิบได้เลยจ้ารายการเนื้อเงินรายการตัวบนบนน้องนิวขอบิดละห้าสิบพอจ้า ลุยครับพี่บิดต่อไปสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย นวะหน้ากากเงินหน้าและหลังครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท มีใครจะไปต่ออีกไหมครับพี่นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญโดดอีกไหมสี่ร้อยห้าสิบอื้อหู เอาละ เอาละสี่ร้อยห้าสิบ นับเลยไหมฮะ นับเลยไหมพี่ เอาไปเลยสี่ร้อยห้าสิบโดดไปโดดไปปาดกันเอานะครับนับสามครับห้าร้อยรายการนี้ผมนับสองครับห้าร้อยบาทรายการนี้นับหนึ่งครับห้าร้อย ห้าร้อยบาทนับหนึ่ง ใส่มาพี่พันหนึ่งพันสองลุยได้เลยครับพี่ชาย ตอนนี้นำห้าร้อยบาทเอาละ ใครได้ไปผมยินดีด้วยรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบ พี ที โอ เอ็ม พี เค อี เอ็น ไม่ทันราคาชนรายการนี้ผมนับศูนย์ครับห้าร้อยห้าสิบนับศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบนับลิงครับไม่ข้ามพันสองพันห้ายินดีด้วยเบาจริงๆสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขาว่าไง แปลภาษาก่อน นะฮะ รหัสโปรดนะครับอ่ะรหัสครับหกสองเก้าครับนะฮะ serial number six two four นะครับนี่เป็นได้นะครับ <laughs> โอ้ยมันนอกนะครับเอาขอตรวจขออภัยหลายๆไอ้นับห้าครับนับสี่ครับนับสามครับนับสองครับนับหนึ่งครับรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบไม่มีใครให้มากกว่านี้ บิดบิดละห้าสิบนะพี่บิดละห้าสิบนะหกร้อยบาทพี่ป๊อปครับพี่ป๊อปหกร้อยนับหนึ่งนับศูนย์ไม่มีใครให้มากกว่านี้หกร้อยบาทจบการประมูลโอ้โห ยินดีด้วยกับพี่นวานากากเงินหน้าหลังไม่ข้าม พันห้าพันสองยินดีด้วยครับจบการประมูล
ตีกระดิ่งตอนนั้นเนี้ยเสียงมันหายเลยเธอก็เคยได้ยินอยู่
ปิดบิดละห้าสิบพี่นะครับบิดละห้าสิบ
เออ
มันเป็นอัตรสไปแล้วเหรอมันกินไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาบอกเธอเฉยๆนะแล้วความหวังดีว่ามันไม่ได้ยินเธอมันจะมีปัญหาอะไรล่ะเธอ
โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ
แค่บอกว่ามันมันไม่ได้ยิน
อ๋อโอเคมันไม่ได้ยินใช่ไหม
เสียงมันหายไปเลยได้ยินแต่เสียงกระดิ่ง
อ๋องั้นก็ไม่ต้องตีมแล้วกระดิ่งนะครับเอาจัดไปครับพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยโอ้พี่สมพรไม่ทันครับเบามากนะครับพี่หนุ่มแว่นได้ไปเจ็ดร้อยพี่โอ้โห ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันนะครับได้ไปพี่ชายพี่หนุ่มแว่นเจ็ดร้อยบาทขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ